ใช่ กลายเป็นว่ามีเหตุผลที่ราชินีทรงสวมชุดสีสดใส ไม่ใช่ earth tone เพื่อให้คนมองเห็นพระองค์ได้ง่าย ในบรรดาสีทั้งหมด สีที่ราชินีทรงสวมบ่อยที่สุดคือสีฟ้า ซึ่งคิดเป็นอย่างน้อย ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของการปรากฏตัวในสาธารณะของพระองค์ ตามด้วยลายดอกไม้ ซึ่งก็คือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่สีเขียวและสีครีมมาเป็นที่สาม โดยคิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อสี ราชินีมีสไตล์ที่พิเศษมาก ทรงโปรดการสวมหมวก และกระเป๋าถือสีดำที่มีสายสะพายสูงของพระองค์ก็มักจะเข้ากับรองเท้าที่เหมาะสมของพระองค์ และพระองค์มักจะสวมถุงมือในการพบปะต่างๆในบางครั้ง พระองค์จะเลือกชุดสีเข้มในการพบปะที่เคร่งเครียด หรือแจ็คเก็ตสีเทามะกอกสำหรับการขี่ม้าในบริเวณปราสาทวินเซอร์ โซฟี เคาเตส แห่งเวสเซ็กซ์ อธิบายความชอบของแม่สามีในเรื่องเฉดสีรุ้ง พระองค์ต้องโดดเด่นเพื่อให้ผู้คนพูดได้ว่าพวกเขาเห็นราชินี อย่าลืมว่าเมื่อพระองค์ปรากฏตัวที่ไหนสักแห่ง คนต่างก็อยากจะบอกว่าพวกเขาเห็นหมวกของราชินีขณะที่พระองค์เดินผ่าน มันเป็นสิ่งที่หลานสะใภ้ของพระองค์ เคท ดัชเชส แห่งเคมบริดจ์ เริ่มเลียนแบบบ้างแล้ว เช่น ในการไปเยือนแคนาดาของราชวงศ์ในปี สองพันสิบหก เคทสวมชุดสีแดงสดหลายครั้ง เนื่องจากเธอต้องการให้ผู้คนจำนวนมากได้เห็นเธอ การเลือกแฟชั่นของราชวงศ์สร้างผลกระทบทางสังคมได้อย่างมาก โดยเสื้อผ้าที่พวกเขาสวมใส่มักจะขายหมดอย่างรวดเร็ว ราชินีมักทรงถือกระเป๋าสีดำใบเล็กๆของพระองค์อยู่เสมอ เป็นที่รู้กันดีว่าพระองค์ใช้การจัดวางกระเป๋าของพระองค์เพื่อส่งสัญญาณไปยังพนักงาน เช่น เมื่อต้องการจบสนทนากับใครสักคน พระองค์จะทรงเลื่อนกระเป๋าถือจากมือข้างหนึ่งไปอีกมือหนึ่ง เพื่อบ่งบอกว่าเมื่อไหร่ที่พร้อมจะจบการพูดคุยกับใครสักคน เมื่อพระองค์ต้องการออกจากงานก็จะวางกระเป๋าถือไว้บนโต๊ะ ราชินีไม่ได้เดินทางมากเท่าที่เคย แต่ก็ยังคงต้อนรับแขกผู้มีเกียรติจากทั่วทุกมุมโลก เสื้อผ้าของพระองค์มักจะมีส่วนเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับประเทศของแขกเพื่อเป็นการแสดงความเคารพ การไปเยือนแคนาดาในปี สองพันสิบ ช่างตัดเสื้อได้ออกแบบชุดราตรีที่ประดับด้วยใบเมเปิลคริสตัลและแจ็คเก็ตที่มีแขนเสื้อที่มีลวดลายที่ออกแบบโดยหัวหน้าชนเผ่าพื้นเมือง ระหว่างเดินทางไปอาบูดาบี พวกเขาเพิ่มการประดับด้วยลูกปัดบนเสื้อโค้ทเพื่อสะท้อนผนังของมัสยิดที่พระองค์จะไปเยี่ยมชม ขณะทรงใส่ชุดนั้น ราชินีทรงสวมถุงมือบ่อยครั้ง ไม่เพียงเพราะพระองค์ทรงโปรดสไตล์นี้เท่านั้น แต่เพื่อการป้องกันด้วย ในระหว่างงานพิธีต่างๆ พระองค์ทักทายผู้คนและจับมือหลายคน ถุงมือจะช่วยปกป้องพระองค์จากการสัมผัสเชื้อโรค ดัชเชส เคท มิดเดิลตัน สวมชุดสีสันสดใสต่างๆ ระหว่างการวิดีโอคอลตลอดปี สองพันยี่สิบ ซึ่งบางคนเชื่อว่าเป็นวิธีการแสดงการสนับสนุนบริการสุขภาพแห่งชาติของสหราชอาณาจักร ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบ สีรุ้งถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีสำหรับบุคลากรทางการแพทย์แนวหน้า เมื่อเจ้าหญิงอลิซาเบธในขณะนั้นแต่งงานกับเจ้าชายฟิลิปในปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ชุดแต่งงานของพระองค์ได้รับการออกแบบให้เป็นสัญลักษณ์ของชาติ ในขณะที่สหราชอาณาจักรยังคงขาดแคลนอาหารและเสื้อผ้า ความตั้งใจก็คือส่งข้อความแห่งการฟื้นฟูชาติ แทนที่จะแสดงผ้าหรูหรา ช่างตัดเสื้อของราชวงศ์ นอร์แมนฮาร์ตเนล โฟกัสไปที่ชุดราตรีที่ประดับด้วยดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งมีรายงานว่าได้รับแรงบันดาลใจจากภาพวาดฤดูใบไม้ผลิของบอตติเชลลี ราชินีมีชื่อเสียงเรื่องหมวกสีสันสดใสของพระองค์ ซึ่งมักทรงสวมในพิธีทางการ มารยาทในการแต่งกายระบุว่าผู้หญิงต้องสวมหมวกสำหรับงานที่เป็นทางการ จนถึงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แทบไม่มีใครเห็นผู้หญิงที่ไม่ใส่หมวก เพราะถือว่าเป็นเรื่องไม่ปกติที่ผู้หญิงปล่อยผมในที่สาธารณะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปตอนนี้คือหมวกถูกสงวนไว้สำหรับโอกาสที่เป็นทางการมากขึ้น ในฐานะราชินีที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดของสหราชอาณาจักร ราชินีเป็นที่ชื่นชมอย่างกว้างขวาง ภาพลักษณ์ของพระองค์เป็นสัญลักษณ์ของประเพณีและสันติภาพต่อชาวอังกฤษ สีสันสดใส เช่น สีเหลืองสดใส สีแดงอมม่วงเข้ม สีเขียวสด และสีฟ้า ทำให้ฉลองพระองค์ของราชินีดูโดดเด่น มีหนังสือหลายเล่มที่บันทึกเครื่องแต่งกายที่สดใสเหล่านี้เอาไว้ความมุ่งมั่นของราชินีต่อสีสดใส เป็นการแสดงความเคารพต่อผู้ที่สละเวลาเพื่อสนับสนุนพระองค์ด้วยตนเอง กว่า หกสิบ ปีในรัชกาลของพระองค์ ราชินีมีเจ้าหน้าที่จำนวนมากที่ทำงานกับพระองค์ แต่มีเพียงไม่กี่คนที่ได้รับความไว้วางใจให้ทำงานช่างตัดเสื้อในราชวงศ์ ดีไซเนอร์ชาวอังกฤษล้วนช่วยพัฒนาสไตล์ของพระองค์ โดยหลีกเลี่ยงเทรนด์ที่อาจหมดความนิยมอย่างรวดเร็ว เมื่อพระองค์ทรงสวมชุดสีเข้ม แฟชั่นก็มาพร้อมกับสร้อยคอมุกสามเส้นและเข็มกลัดโบราณเป็นประกายที่ประดับด้วยทองคำหรือเงิน กระเป๋าถือสุดหรูแบบมันวาวมักจะอยู่ที่ข้อพับที่ข้อศอก ในปี สองพันสิบหก เมื่อประธานาธิบดีสหรัฐมาถึงปราสาทวินเซอร์เพื่อเข้าเฝ้าราชินีเป็นครั้งที่สาม ราชินีทรงสวมผ้าพันคอที่ผูกไว้ใต้คาง ลักษณะเด่นของชุดลำลองของพระองค์ สไตล์ที่วางแผนมาอย่างดีเสมอของราชินีแสดงถึงความเป็นคนอังกฤษในขณะที่จับมืออย่างหนักแน่นกับผู้นำของประเทศอื่น ในปี สองพันสิบเอ็ด ราชินีได้ทรงไปเยือนสาธารณรัฐไอร์แลนด์ พระองค์ทรงเป็นราชวงศ์อังกฤษพระองค์แรกที่เสด็จไปยังประเทศนี้ในรอบร้อยปี พระองค์มาถึงดับลินในเสื้อคลุมสีเขียวและหมวกที่เข้าชุดกันซึ่งเป็นสีประจำชาติของไอร์แลนด์ ต่อมาในการเยือน พระองค์ทรงสวมชุดผ้าไหมสีขาวประดับด้วยแชมร็อกที่เย็บด้วยมือมากกว่า สองพัน ชิ้น และเข็มกลัดพินไอริชใช่ ราชินีอลิซาเบธมีเครื่องแต่งกายและหมวกที่น่าประทับใจมากมาย แต่คุณเคยสังเกตรองเท้าของพระองค์ไหม รองเท้าของพระราชินีทำขึ้นมาอย่างประณีตและได้รับการดูแลเป็นอย่างดีอย่างที่ควรจะเป็นเมื่อนึกถึงรองเท้าของราชินี แต่รองเท้าทำงานของราชินีเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงใส่มานานกว่า ห้าสิบ ปี รองเท้าของราชินีทุกคู่ทำขึ้นโดยทีมงานโดยเฉพาะ รวมถึงคนตัด pattern clicker ผู้รับผิดชอบในการเลือกหนัง closer ผู้เย็บส่วนบนของรองเท้าและเย็บปิดรองเท้า และ maker ที่ปิดงานส้นเย็บปิดส้นรองเท้า รองเท้าของพระองค์ทำมาจากหนังลูกวัวที่ดีที่สุด และก่อนที่จะนำรองเท้ามาสวมได้ ต้องมีการตรวจสอบครั้งสุดท้ายที่พระราชวังบักกิงแฮม ว่ากันว่าราชินีจะใช้หมุนเวียนครั้งละสิบคู่ ซึ่งรวมถึงหนังสีดำล้วนและอื่นๆทั้งหมด เป็นสีย้อมมือและกันน้ำ ไม่มีรองเท้าบาสเกตบอลนะ ราชินีต้องพึ่งรองเท้ามาก เพื่อที่จะได้ไม่ลื่นล้มง่ายๆ สมัยสาวๆ พระองค์มักจะสวมรองเท้าที่มีส้นสูงและบางกว่า แต่ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ ห้าสิบ ปีแล้วที่รองเท้าทรงเตี้ยแบบเดียวกันนี้ทำให้พระองค์มั่นใจและว่องไว ดูเหมือนว่าพระราชินีจะมีเสื้อคลุม หมวก และชุดเดรสมากมายไม่รู้จบ ทั้งหมดนี้เป็นที่พูดถึงอย่างมากเมื่อพระองค์ปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชน ในที่สุดราชินีก็ทรงเบื่อหน่ายสิ่งของบางอย่างในตู้เสื้อผ้าเช่นเดียวกับคนอื่น เสื้อผ้าของพระราชินีเป็นที่สนใจของสื่ออย่างต่อเนื่อง และจะทรงสวมชุดโปรดเป็นเวลาหลายปี เมื่อเบื่อราชินีจะพระราชทานให้กับผู้ช่วยของพระองค์ ซึ่งจะนำไปใส่หรือขายก็ได้น่าเสียดายที่ไม่มีใครรู้ว่าของชิ้นไหนเคยเป็นของราชินีมาก่อน ป้ายทั้งหมดจะต้องถูกเอาออก และอะไรก็ตามที่ใช้ระบุได้ว่ามาจากราชวงศ์จะถูกทำลาย เนื่องจากเครื่องแต่งกายของราชวงศ์ถูกจำหน่ายให้กับบุคคลทั่วไป แต่เป็นไปได้มากว่าไม่มีใครที่รู้ที่มาของเสื้อผ้าเหล่านั้น เสื้อผ้าของราชินีหลายชุดได้รับการออกแบบและผลิตในวังโดยช่างแต่งตัวอาวุโส แองเจล่าเคลลี่ และทีมงานของเธอ เคลลี่ร่างแบบอย่างน้อย สี่ แบบสำหรับผ้าหนึ่งชิ้น ซึ่งราชินีเลือกได้ หลังจากพูดคุยกับราชินีและช่างแต่งตัวแล้ว เคลลี่จะวาดภาพวาดทางเทคนิค ซึ่งใช้ตัดลวดลาย ทุกอย่างถูกตัดและขึ้นรูปเพื่อให้เข้ากับหุ่นจำลองที่ไซส์เดียวกันกับราชินี รายละเอียดถูกเก็บไว้เป็นความลับสุดยอด จากนั้นต้นแบบจะทำจากผ้าฝ้ายหยาบเพื่อให้ปรับเปลี่ยนการออกแบบได้ก่อนที่จะตัดผ้าขั้นสุดท้าย โดยทั่วไปการลองชุดจะใช้เวลาครึ่งวัน แต่ละครั้งมีเสื้อผ้าสี่หรือห้าชุด เพื่อใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด แผนกเสื้อผ้าของราชินีมีพนักงานมากถึง สิบสอง คนในโอกาสสำคัญ รวมถึงช่างตัดเสื้อ สาม คน ช่างตัดเย็บและช่างแต่งตัว สี่ คน ซึ่งมีหน้าที่ช่วยราชินีทรงแต่งตัวและดูแลเสื้อผ้าของพระองค์ให้อยู่ในสภาพดีใช่ เป็นราชินีนี่ดีจริงๆ